รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับนักเรียน ชั้นป หก นะครับ ในใบงานวิชาการงานอาชีพนะครับอีกหนึ่งใบงาน นะครับเราก็ มาถึงหน่วยที่ห้าเรื่องงานประดิษฐ์การประดิษฐ์ของใช้ของตกแต่งทุกชิ้น ชิ้นงานนะครับก็ จำเป็นก็จะต้องใช้ความรู้หลากหลายนะครับเพื่อให้การทำงานนั้นก็มีประสิทธิภาพ นะครับประหยัดแรงงานประหยัดเวลานะครับไม่สูญเสีย วัสดุนั้น นะครับไปโดยใช่เหตุนะครับประหยัดค่าใช้จ่ายแล้วก็ได้ผลงานที่มีคุณภาพนะครับ เราก็จะใช้ทักษะการสร้างชิ้นงานนะครับแล้วก็ แผนภาพความคิดแล้วก็กระบวนการเทคโนโลยี สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ไม่ได้มีบอกไว้ก็คือเราต้องใช้ความ ระมัดระวังและก็ความปลอดภัยนะครับ เช่นเราจะตัดขวด พลาสติกนะครับเราต้องใช้มีดหรือใช้กรรไกรหรือคัตเตอร์เนี่ยเราก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับเพื่อให้มีความปลอดภัยมากที่สุด นะครับหากไม่ระมัดระวังเนี่ยก็จะเกิดอันตรายต่อตนเองแล้วก็ผู้ที่นำสิ่งของเครื่องใช้งานประดิษฐ์ที่เราสร้างนั้นนะครับ ไปใช้แล้วแล้วก็เกิดความเสียหายหรือเกิดอันตรายนะครับ การสร้างชิ้นงานนะครับ เราก็ต้องมีทักษะทักษะแรกก็คือความชำนาญงานในด้านต่างๆนะครับหนึ่งทักษะทางด้านการตัด ตัดสิ่งของต่างๆนะครับเช่นใช้กรรไกรตัดกระดาษนะครับเราจะไม่ใช้กรรไกรไปตัดแผ่นเหล็กหรือแผ่นพลาสติกนะครับ ใช้เลื่อยในการตัดไม้นะครับใช้คีมในการตัดลวด เนาะเราจะไม่เอากรรไกรนะครับไปตัดลวดเพราะว่า เดี๋ยวกรรไกรนั้นก็จะเสียคมนะครับ สองนะครับทักษะในการเจาะ นะครับการเจาะก็ทำให้ชิ้นงานนั้นน่ะเกิดรูขึ้นมานะครับเช่นใช้เครื่องเจาะกระดาษนะครับใช้เครื่องเจาะตาไก่นะครับหรือใช้สว่านไฟฟ้าในการเจาะไม้เจาะพลาสติกหรือเจาะปูนนะครับสามทักษะในการทาสี นะครับ เมื่อเราสร้างชิ้นงานเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องตกแต่งการตกแต่งที่เป็นหัวใจหลักก็คือการ ทาสีให้กับชิ้นงานนะครับใช้พู่กันในการทาสี นะครับใช้เกรียงเพ้นสีนะครับหรือใช้แปรงทาสีเลยก็ได้นะครับถ้าชิ้นงานนั้นมีขนาดใหญ่ นะครับ แผนภาพความคิดเราจะทำยังไงเอ่ยอ่าเราลองเชื่อมโยงสิ่งต่างๆสิหากเรามีเศษไม้ มีเศษผ้านะครับมีกระป๋อง มีกระดาษลังนะครับหรือกระดาษกล่องแล้วก็มีกระป๋อง ซึ่งเป็นโลหะ เรามีห้าสิ่งนี้เนี่ยเราลองคิดสิเราจะทำอะไร นะครับ อ่ะกลับมาสู่นะครับ <coughs> อ่ะเข้าสู่ใบงานนะครับที่หกเรื่อง งานประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้นะครับนะ กรุณาเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะครับให้ชัดเจน ชั้นนะครับป หก ทำอะไรก็ว่าไปนะครับเลขที่ใส่ด้วยนะครับ คำสั่ง ให้นักเรียนยกตัวอย่างเศษวัสดุเหลือใช้รอบตัว วัสดุเหลือใช้หรือเศษวัสดุรอบตัวเนี่ยเป็นวัสดุที่เหลือจากการสร้างงานอื่นๆวัสดุทั้งที่เป็นวัสดุธรรมชาติหรือวัสดุสังเคราะห์นะครับ ที่ไม่ได้ใช้ตามวัตถุประสงค์แล้วมันก็มักจะมีเศษชิ้นส่วนเหลืออยู่นะครับแต่เราสามารถ นำกลับมาใช้ใหม่ได้อ้าวมีอะไรนะนักเรียนก็ไปดูเลยนะครับอ่า โอเค นะครับต่อมานะครับข้อที่สอง ยกตัวอย่างเศษนะครับวัสดุ ที่มาจากธรรมชาติเนาะเราสามารถนำไปผลิตอ่ะนำไปประดิษฐ์ นะครับเป็นอะไรได้บ้างอย่างเช่นผักตบชวาก็เป็นกระเป๋าตะกร้ารองเท้าแตะที่กันกระแทกไม้ไผ่เป็นอะไรเป็นภาชนะเป็นต่างหูเป็นกระบอกน้ำเป็นออมสิน กะลามะพร้าวเป็นโคมไฟเป็นกระบวยตักน้ำเป็นหวีเป็นกระเป๋าเป็นกำไลข้อมือเป็นภาชนะและเป็นของเล่น เปลือกข้าวโพดเป็นดอกไม้ประดิษฐ์เป็นตุ๊กตาเป็นกระทงอ่าหมดแล้วนะครับสำหรับใบงานที่หกก็เฉลยกันไปเลยนะครับนักเรียนก็ ทำด้วยตนเองแล้วก็เฉลยด้วยตนเองเลยนะครับเสร็จแล้วก็นำมาส่งในวันที่ครูเขา ได้นัดหมายไว้นะครับไปละ